ฟังมาตั้งแต่9 โมงเนี่ยเจ้าคณะจังหวัดรองจังหวัดพอพุทธนั่งฟังเนี่ยไปเกือบจะบ่าย 3 โมงอยู่แล้วหลวงพ่อยังไม่เข้าใจว่าโยมมีจุดประสงค์อย่างไร จุดประสงค์ถ้าจะให้มาเขียนแผนเนี่ยมันไม่ต้องเนี่ยตอนนี้มันไม่ต้องมาเขียนแผนแล้ว หลวงพ่อเขียนมาอยู่นี่จนว่าจะตายถิ่มแล้วมันบ่ได้จักเทีย เขียนแผนบำรุงพระพุทธศาสนาเนี่ย หลวงพ่อก็เลยว่าทำไมไม่ไปพูดถึงว่าจะปฏิรูปกิจการพุทธศาสนา ดังเขาซากันลือกันอยู่ในขณะนี้ ทำอย่างไรพระพุทธศาสนาจะเป็นศาสนาประจำชาติหลวงพ่อเริ่มแต่ปีนี้มีหลวงพ่อเนี่ยแหละเป็นผู้เริ่มต้นก้อนมูเนี่ยเขียนหนังสือกฎระเบียบปฏิรูปพุทธศาสนาเนี่ย15 ข้อ ยื่นต่อ บิ๊กตู่เนาะ หลวงพ่อดังขนาดนี้ย่ายมีอะไรวะเนาะใกล้ตัวเขาก็จะไปปรับทัศนคติในวันละวัน เราเริ่มจะพูดแล้ว อยากจะให้พุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติอยากให้พระสองนิกายรวมเข้ากัน อยากให้ ราชการบ้านเมืองถ้าจะมารับงานราชการต้องท่องสวดมนต์ได้อันนี้หลวงพ่อเป็นอยู่ประเทศศรีลังกา ประเทศศรีลังกาประเทศพม่า คนที่มาเข้าราชการสวดมนต์ได้เบิด สวดอเสวนาได้สวด กรณีได้บางทีสวดธรรมจักรได้ เนี่ยเปรียบเทียบให้ไหว้ฟังหรือบนว่าอะไรซื่อเนี่ยแต่เขาสวดได้คนโซ่เฟอร์ขับรถเนี่ย สวดธรรมจักรก็ได้เนี่ยก็ยังเอานั่นเอง บัตรบ้านเราเนี่ยบ้านตายกอยู่นี่ อาราธนาศีลกับพ่อถือในบัตรทุกนี่ก็ได้เลยทุกนั้นที่ต้องหาลูกบอลเลยนะ เจ้าบอกไปตรงโพ้นบาท ต่อไปจะยุบมหาสมาคม จะยุบ สำนักงานพระพุทธไปที่กรมการศาสนาว่าไปละหลายนั่นหลายนี่ที่เปลี่ยนแปลงที่ยังเอาเห็นนี่เนาะแต่ความที่ศึกษาธิการอำเภอ ขยายเป็นเขตต่อมาเป็นยุบเขตเป็นศึกษาคือเก่า ย้ายไปใส่กระซังแต่มันก็รู้จักธรรมะมีธรรมะ ย้ายไป จาก ระบบจะยังมันกับคือเขาก็หนักมันเนาะแต่หลวงพ่อเลยไปถามพระเจ้า ทำไมไม่มาพูดอย่างนี้ทำไมมาพูดตั้งแต่เขียนแผนงานโครงการ เขียนมันก็ไม่ได้ เราเลยเถียงหลวงพ่อได้เห็นพวกนี้ก็ได้ที่หลวงพ่อเขียนไม่ได้ เพราะว่าหลวงพ่อไม่รู้จัก หลวงพ่อไม่รู้จักว่างบประมาณเขาเขียนปีนี้จะได้ปีเท่าไหร่ งบประมาณปี62เขาเริ่มเขียนแล้วหลวงพ่อก็เลย จับไม่คล้องเสียเราคุยกันหน่อยหลวงพ่อเขียนล่วงหน้านี่4 ปีสนอก เขาเฮ่เลยบาทที่อะไรวันหนอกเอาไปมาก็ถือว่าดูถูกว่าพระก็รู้จักระเบียบราชการนี่ หลวงพ่อเขียนปีนี้ไม่ใช่ว่าได้ปีนี้รู้แล้วเขียนโครงการมันนี่หัวงอกมันแล้วสนอก มันไม่ได้จักเทียนหรอกหลวงพ่อว่า เขียนล่วงหน้าไป4 ปีพุ่นหลวงพ่อเลยวางกันเองหลวงพ่อก็เลยยกตัวอย่างให้โยมฟัง เรื่องแผนงานโครงการนี่พระเรื่องของพระเนี่ย หลวงพ่อเลยยกตัวอย่างหลวงพ่อมาอยู่วัดหนองกุงเป็นเวลา พอปีนี้37 ปีโยม37 ปี หลวงพ่อได้ยกตัวอย่างมื่อนี้ได้ทราบข่าวว่าท่าน อดีตนายอำเภอหนองพองเนาะ เกียรติคุณสุวรรณกุลว่าขันกำนันบ่บอกผิดว่า อดีตผู้ว่าสิผู้คนนึงนะ เกียรติคุณนะ สิมาว่า ตะกี้เพิ่นเป็นนายอำเภออยู่นี่ แต่แม่นเพิ่นตามเพิ่นบอกเลยมันดอกหลวงพ่อตามว่าบ่ได้มาเป็นประธาน กำนันกับผู้จักขับคนหลวงพ่อสนอกเกียรติคุณเกียรติคุณอย่างไรวะนะ เกียรติคุณสุวรรณกุลกับผู้นี้มาเนี่ย เราเริ่มมาที่แรกนี่หลังนี่ได้จำได้ก็จะจำได้กัน โยมเนี่ย โรงเรียนหลังนี่สร้างขึ้นมานั่นปูนราคา18 บาท ปี2530 18 บาทกับ20 บาทปูนหลังเนี่ย สร้างเบิดล้านกว่าบาทหลวงพ่อเลยยกตัวอย่างของบประมาณไป จากทางรัฐบาลล้านกว่าบาทได้มา40,000 ถ้วน หลังเนี่ยสีกระทะเอาดิอันนี้พูดว่า พาเนตรวัดหนองกุงท่าเอาไปได้สีโรงเรียนเนี่ย3 สั้นนี่ เพราะว่าไปถามพ่อใหญ่หนึ่งเราจะเอาค่าแรง45,000สมัยนั้นวัดหนองกุงมีพระเณร180หลวงพ่อได้แบ่งออกเป็น กลุ่มละ60ท่าสีเนี่ยสั้นหนึ่งสั้นสองสั้นสาม ผู้ใดท่าแล้วก้อนให้รางวัล กลุ่มละ60หลวงพ่อเป็นผู้ผสมสีเนี่ยหลวงพ่อเก็บตายได้ง่าย ที่บอกนี่ก็ได้วันเนาะ เมื่อแรกท่าสีรองพื้นเมื่อที่สองท่าสีครีม เมื่อแรกท่าสีกลับมาก็ไปนอน ท้องไข่ซ้ำองค์ในบ้านเนี่ย แม่มันกูเป็นยังบ้าพาเสียวไปโรงพยาบาลหลวงพ่อกับบ่ไปเพราะว่าหลวงพ่อจะอายคน ว่าได้แต่ตื่นขึ้นมาเห็น สีกองอยู่นี่หักแอแอเลยบ้านเนี่ย แต่พอมันแพงเนาะอันนี้บเรียงของงบประมาณ โรงเรียนหลังนี้สร้างสมเบิดล้านกว่าบาท ได้งบประมาณจากกรมการศาสนา40,000หลวงพ่อไหวพวกท่านฟังว่านี่ยาย ต่อมาสร้างวิหารหลังนี้คาดว่าสิเพิ่มประมาณ7-8 ล้าน ขอไป4,500,000ว่ามันขอไปธรรมดาเขียนโค้งเขาเขียนรูปแบบไป ได้มาเดี๋ยวช่วงนี้ที่จำได้อยู่นี่ เขาบอกว่าได้มาหลายประเด็นนี่ขอ4,500,000ได้มา33,333 บาท 33 สตางค์
มันบ่ทราบว่า ยัดไปที่บ่พอ
ขอไป4,500,000วิหารหลังนี้เนี่ย ได้มา33,333 บาท 33 สตางค์ เกี่ยวก็ได้ เปลี่ยนเกียร์บ่ได้แต่มันบ่เป็นหลวงพ่อเป็นนักเลงเนี่ยนี่บ่ได้เลยเพราะว่ามีคนมาขอเงินทอนนั้นหลวงพ่อคือกัน อย่าบอกหลายๆเงินทอนนี่สั่งแมวมันก็ได้เนาะแม่นบ่ เดี๋ยวจะบอกพื้นๆจะน้อยเนาะ มีคำสั่งมาได้เงินบำรุงได้เงินบำรุง ได้เงินอุดหนุนมาสร้างศาลาการประเรียน 33,333 บาท 33 สตางค์ โยมมันจะสงสัยว่ามันเป็นจังซี่ หลวงพ่อมาจากตอนหลังเนี่ย เดี๋ยวนี้แต่ว่าขอนแก่นนี่วัด 2,000 กว่าวัดเงินอุดหนุนเนี่ยได้ปีละ5 ล้าน 6 ล้าน วัด 2,000 กว่าวัด วัดไหนมีความจำเป็นเอากุฏิห้าง บ่มีอันพระเนี่ยมันหลายให้ก่อนหมู่ ให้วัดละ 30,000 ลังเตีย เอา5 ล้านไปตั้ง เอา300 400วัดไปหารมาเล่นตกแบบที่วัดหลวงพ่อว่าเนี่ย แต่ในความหมายมันใหญ่ มีโยมคนหนึ่งขอโทษบริวารซื้อเราดอก โอ้หลวงพ่อปีนี้ขอเงินได้เยอะมาท่านได้เท่าไหร่ท่าน ได้ 30,000 กว่าบาท ขอแอร์สักตัวสักเป็นไรหรอพะนะ เอาแอร์ตัวหนึ่งมันเท่าไหร่ท่าน 20,000 กว่ามันเบิดตัวสนอง เถียงกันเองกับหลวงพ่อนี่ก็ได้ หลวงพ่อเลยน้ำนี่ไรหลวงพ่อเลยโทรศัพท์ไปหาโยมอยู่ในบ้านเจ้าออกมาหาข่อยเดียวนี่ขันหมอนี่บ่หนีเจ้าจะหนีเป็นอันขาดสนอง หมอนี่เลยมาครับคัดตาทับไปหลวงพ่อไล่ได้มา 33,333 บาท เมื่อนี้หลวงพ่อก็เลย เบิ่งเฟซอยู่เนี่ย มีพระฝรั่งองค์หนึ่งใส่บาตรมีโยมใส่อยู่หัน มีส้มหนึ่งย่องเล่าเด้โยมขอโทษ ย่องเล่าอยากให้พระประเทศไทยเป็นอย่างนี้พระนะ เอา กันเป็นจังนี้เบิดมันก็เป็นบ้าทุกตัวพระนี่สนอก พวกหลวงพ่อก็ไปคือกันบิณฑบาตโยมก็ใส่ให้อยู่ พระทุกวันนี้นี่มีแต่บอกบุญญาติโยมพะนะ เอาอีกแล้วหมอนี่ก็ได้บ้านนี่วันนี้ ด่าซุ่มนี่แหลกล้านคือกันเด้ พระ อยู่วัดพิตส่วนสักส่วนเอา เงินน้ำโยมมาเห็นนั่นนี่นี่คือว่าไปหลับ บอกว่าว่าแม่นแนวอื่นเนี่ยโยมที่บอก โยมหัวจักบอก มันบอกจังสี่ถือบ่อยากให้พระบ่เห็นอย่างจังแนว ก็แสดงว่าพระไม่มีหน้าที่ที่หลวงพ่อว่าเนี่ย มีหน้าที่ที่หลวงพ่อว่าหนึ่งรู้จักหน้าที่ สองทำตามหน้าที่สามอย่าทำเกินหน้าที่พระเป็นมีหน้าที่หนึ่งศึกษาเราเรียนขั้นตาตุลาสองวิปัสสนาตุลาไหวปาสวดมนต์เจริญสัมปทานกรรมฐานส่วนเทศเป็นเรื่องปีกย่อย ทำการประกาศเศรษฐีประกาศธรรมแสดงธรรม
บ่ได้เบิ่งเลยว่าผู้ใดเป็นจั่งใด
เป็นเรื่องปีกย่อย โยมไปจักสิให้หลวงพ่อคิดว่าจังไหนทุกนี่ก็ได้อยากให้หลวงพ่อปฏิบัติจังไหนก็บ่รู้จักอยู่กองลอย ผู้ลางคนก็อยากให้หลวงพ่อบรรลุอรหันต์นี่ที่บอกนี่ก็ได้แต่ว่าเจ้าของก็บ่บรรลุคือกัน แต่สั้นแต่สั้นเนี่ย ซุ่มหนึ่งนั่งกินเหล้าอยู่ ซุ่มกับจวนบอกเพื่อนพาหลวงพ่อไปสี่นาเลยถอนคำเอาเดี๋ยวนี้เนาะ อยากให้ตาพาให้ดีพระเกดีไม่ได้ละ บานี่ที่หลับเงินมากที่เขาบอกไว้จะเขาเห็นอยู่เนาะส่งข่าวมา เขาส่ง หัวขอไปอยู่ รอสนชที่หลวงพ่อบอก จะยุบสำนักงานพุทธเข้ากรมการศาสนาจะยุบมหาสมาคมจะยุบมหาวิทยาลัยทั้งสองแห่งก็รวมกันใครบวชแล้วไม่ต้องซื้อ ไล่ไปวัด มันมาพาเอาเปรียบพนักงาน เขาว่าพาเอาเปรียบตุ้งนี่ฟังดีๆตุ้งนี่จะปืนน้ำกันตุ้งนี่จะปืนน้ำกันเนี่ย หลวงพ่อที่บอกตรงนี้เนี่ยตรงที่ว่าบ่ให้พระรับเงินอยู่ในกันกันเนี่ยเขาว่าจะไม่พระรับเงิน ไม่ออกจะมาจะได้บ่ไอ้วัน กันบ่ให้พระรับเงิน คิดว่าจะได้บ่